สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 16 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เลเอาบอกเองว่าสนจะลุยพรีเมียร์ลีกในอนาคตอันใกล้นี้ แมนยูสนใจไหมโดยกันที่ทางราฟาเอล เลเอานะฮะปีกตัวเก่งของเอซีมิลานแสดงความสนใจแต่จะค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในอนาคตอันใกล้นี้แม้ปัจจุบันจะใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางทัพรอสเนลลี่แล้วก็ตามทีโดยเลเอานี่สร้างผลงานสุดยอดในฤดูกาลที่แล้วที่ช่วยให้เอซีมิลานคว้าสคูเดโต้ได้มาครองพร้อมกับชิลรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของเซเรียอาโดยปีกทีมชาติโปรตุเกสได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษขณะที่มิลานเองก็พยายามจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปและก็มีการรายงานนะว่าตกลงกันได้แล้วเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการฉะนั้นเมื่อถูกถามถึงอนาคตกับการเล่นในอังกฤษเรอัลก็ตอบว่า นักเตะทุกคนต้องการจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วเพราะนี่เป็นลีกที่มีการแข่งขันที่สูงมาก ลีกนี้ฟุตบอลดูน่าดึงดูดใจนะที่มีทีมยอดเยี่ยมหลายทีมและก็มีผู้ชมทั่วโลกฐานี้ปีกในวัย 23 ปีรายนี้กำลังเร่งทำความฟิตเพื่อจะลุ้นช่วยทีมในเกมสำคัญดวลกับทางอินเตอร์มิลานและศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 วันอังคารนี้หลังจากที่นัดแรกเนี่ยแพ้มา 0-2 ในครั้งนี้ แต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่แน่นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูอาจจะสอยมาก็เป็นได้ในช่วงสมัยนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ปืนเตรียมจะถกค้อนซื้อไรซ์90 ล้านปอนด์นะเอาได้ไงเมื่อทางอาร์เซนอลเตรียมจะปาดหน้าทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเจรจาขอซื้อตัวเดแคนไรซ์กองกลางเวสต์แฮมในราคา 90 ล้านปอนด์มั่นใจปิดดีลได้แม้ว่าขุมกำลังต้องการ 100 ล้านปอนด์ก็ตามที โดยกันนี้ทางมิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางเพื่อจะสู้ศึกในฤดูกาลหน้าที่ทีมได้ตั๋วกลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งและก็ได้เล็งเดแคนไรซ์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งซึ่งเดลี่เมลสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวว่าปืนใหญ่เตรียมนัดพูดคุยกับทางขุนค้อนในเร็ววันนี้เพื่อจะขอซื้อตัวกองกลางทีมชาติอังกฤษในราคา 90 ล้านปอนด์ซึ่งจะกลายเป็นสถิติใหม่ของทั้งสโมสร เดิมทีเวสต์แฮมตั้งค่าหัวไบรท์เนี่ยซึ่งเหลือสัญญาปีเดียวเอาไว้สูงถึง 100 ล้านปอนด์แต่อาร์เซนอลเชื่อได้เลยว่าจะสามารถเจรจาลงมาได้อีกและมีข้อเสนอค่าเหนื่อยสุดงามล่อใจไบรท์ในสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์นอกจากเดแคนไบรท์แล้วอาร์เซนอลยังสนใจในตัวของมอยเซส กาเชโดกองกลางไบรตัน อีกรายนะฮะหลังพยายามจะดึงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์แต่ก็ไม่สำเร็จในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เนฟเตือนผีนิวคาสเซิลระวังหลุดท็อปโฟร์ เจอหงเฮแลนด์สไลเดอร์นะ โดยกันทางแกรี่เนวิลนักวิเคราะห์ทางสกายสปอร์ตนะฮะเป็นห่วงเจ้าของพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเก่าอย่างทางนิวคาสเซิลและก็แมนยูต้องเสียที่นั่งในศึกชิงแชมป์สโมสรยุโรปซีซั่นนี้เพราะถูกลิเวอร์พูลชนะแบบแลนด์สไลเดอร์ต่อเนื่องถึง7นัด โดยหงแดงลิเวอร์พูลแรงไปปราบเลสเตอร์ไป 3-0 ในเมื่อวานนี้ทำให้กวาดไปทั้งหมด 21 แต้มเต็มมีเพิ่มเป็นทั้งหมด 65 แต้มจากทั้งหมด 61 matchday ตามหลังสาริกาดงกับปีศาจแดงแค่ 1 แต้มแต่แข่งมากกว่า 1 นัดโดยงานนี้ฟอร์มอย่างกับรถ10ล้อนะฮะเบรกแตกวิ่งลงเขานี่เองทำให้2แมตช์ส่งท้ายที่ทีมของเจเก้นคอปจะพบกับทางแอสตันวิลล่านัดเจ้าและก็เซาท์แฮมป์ตันนัดเยือนก็คงทำหน้าที่ตนเองสำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งเนวิลนั้นจะห่วงแค่2ทีมด้านบนอย่างทางนิวคาสเซิล กับทางแมนยูหากยังขาดความสม่ำเสมอเรื่อยๆในครั้งนี้ โดยแมนยูและก็นิวคาสเซิลคงจะมีงานที่ต้องทำการที่ทางเจเก้นคอปดีใจชกลมตอนจบในเกมเมื่อคืนที่สิ่งที่บ่งบอกเป็นนัยสำคัญเป็นอย่างดีหากคุณคือนิวคาสเซิลหรือแมนยูต้องตระหนักแล้วนะว่ากำลังจะโดนกินหัวในครั้งนี้ โดยบอกได้เลยว่าคิดว่านั่นคือสารที่ครอปนะฮะส่งแก่บรรดา2ทีมด้านบนโดยลำดับ3กับ4เวลานี้ต้องเอาให้แน่นะว่าพวกเขาเนี่ยทำหน้าที่ตนเองอย่างดีที่สุดแล้วแบบที่ลิเวอร์พูลก็คงชนะอีก2เกมที่เหลืออยู่ใช่ไหมโดยแมนยูและก็นิวคาสเซิลต้องเลิกคิดว่าลิเวอร์พูลจะทำแต้มหล่นเพราะหากปิดงานตนเองก็ไม่ลงก็คงจะต้องหลุด4อันดับแรกสาริกาดงและก็นิวคาสเซิลเจอไบรตันเลสเตอร์และก็เชลซีส่วนปีศาจแดงต้องสู้กับทางบอร์นมัธเชลซีและก็ฟูแล่มในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ส่อง3ผู้รักษาประตูจอมหนึบแมนยูคนใหม่ใครเหมาะสมที่สุดเพราะอะไรทำไมจึงต้องเป็นคนคนนี้ โดยมาส่อง3ผู้รักษาประตูจอมหนึบแมนยูคนใหม่กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นใครและใครจะเหมาะสมที่สุดและก็เพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นคนคนนี้กันแน่โดยถึงแม้ว่าตอนนี้ทางด้านของดาบิด เด เคอาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในฤดูกาลหน้าก็ยังคงไม่สามารถการันตีว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและรวมไปถึงเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ก็กำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเสริมทีมในช่วงปิดฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นผลดีครับเพราะว่าจะได้มีการแข่งขันกันในทีมโดยฟอร์มการเล่นของดาวิด เด เคอาเนี่ยในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ก็ยังมีพลาดให้เห็นอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันฤดูกาลนี้ดาบิด เด เคอาดีแทบจะไม่ได้พักลงสนามต่อเนื่องเลยถึงตอนนี้การันตีถุงมือทองคำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตาม แต่ว่าผลงานโชว์ฟอร์มเนี่ยแต่ทีมต้องมีการแข่งขันที่ดีกว่านี้นะ โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า 3 คนที่ว่านั้นจะมีใครกันบ้าง เริ่มจากที่ 1 กันก่อนครับกัน ทีโก้คอสตาผู้รักษาประตูทีมเปอร์โต โดยเป็นนักเตะที่ผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนนะฮะที่แมนยูนั้นกำลังจ้องมองที่จะดึงตัวเขามาเสริมทีมให้จงได้สำหรับทางทีโก้คอสตาลงเฝ้าเสาให้กับทางเปอร์โตในรายการนี้ไปแล้วมากถึง 38 นัด รวมทุกรายการแบ่งออกเป็นการแข่งขันในลีก 30 นัด และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 8 นัด โดยในรายการนี้เกมในลีกโชว์ฟอร์มได้ดี เสียเพียงแค่ 19 ลูกเท่านั้น และสามารถเก็บคลีนชีทได้มากถึง 15 เกมสำหรับทางเจโก้คอสตาได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักคนสำคัญของทีมชาติโปรตุเกสในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ผ่านมานี่เอง ต้องบอกได้เลยว่าผู้รักษาประตูชาวโปรตุเกสคนนี้นั้น เป็นนักเตะที่มีการเล่นฟุตบอลแบบสมัยใหม่ สามารถใช้เท้าเล่นได้ดี ออกบอลแม่นยำ ข้อนี้ก็เป็นจุดเด่นของเจ้าตัวที่เข้ากับระบบของแมนยูที่เน้นบิวอัพเกมจากด้านหลังนะ แต่เนื่องจากเจ้าตัวนั้นมีส่วนสูงเพียงแค่ 186 เซนติเมตร ข้อนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนของเจ้าตัวก็เป็นได้ เมื่อต้องมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกที่มีสไตล์เกมบุกที่ลูกอากาศแบบว่าดุเดือดเลยก็ว่าได้ลีกหนึ่งในขณะนี้ เจ้ามาคนที่ 2 ก็จะเป็นยานโอบรักผู้รักษาประตูทีมแอตเลติโกมาดริด โดยสำหรับทางนายด่านทวารผู้รักษาประตูชาวสโลเวเนีย คนนี้นั้นได้ทำให้เห็นแล้วนะว่าเขาคือผู้รักษาประตูระดับเบอร์ต้นๆของโลก เขาพาทีมแอตเลติโกมาดริดไปประสบความสำเร็จอย่างมากมาย แถมตอนนี้สัญญาของเจ้าตัวก็กำลังหมดลงในปี 2024 และเจ้าตัวก็อาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดทำให้เอริกเชนฮากให้ความสนใจที่จะดึงตัวมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยทางยานโอบรักนี้ลงเฝ้าเสาให้กับทางทัพตราหมีไปทั้งหมด 392 นัด เสียประตูไปทั้งหมด 300 ประตู แถมยังเก็บคลีนชีทได้อีก 191 เกมเลยทีเดียวสำหรับทางผู้รักษาประตูวัย 31 ปีรายนี้ ตอนนี้มีข่าวกับทางแมนยู เชลซี และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ต้องการลายเซ็นของเขาสำหรับทางยานโอบรักคนนี้สูง 188 เซนติเมตร ร่างใหญ่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ออกมาตัดบอลก็ได้ เปิดบอลด้วยเท้าก็แม่นยำ แต่อาจจะช้าไปหน่อยถ้าหากเข้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกน่าจะเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นดาวิด วารายาผู้รักษาประตูทีมเบรนท์ฟอร์ด นี่แทบจะเป็นเต็งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งทางด้านของเอริกเชนฮากต้องการดึงตัวมาอยู่กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยผู้รักษาประตูชาวสเปนคนนี้ในวัยเพียงแค่ 27 ปี กลายเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ที่การเซฟ 112 ครั้ง แถมยังเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดี และก็มีสถิติการจ่ายบอลที่เหนือกว่าเอเดอร์สันและก็อลิสันเบเกอร์ด้วยซ้ำไปสำหรับคนนี้ถือว่าตอบโจทย์ของเอริกเทนฮากได้เป็นอย่างดี ที่เจ้าตัวนั้นสามารถเซตบอลจากแดนหลังไปทำเกมรุกได้สำหรับสัญญาของเจ้าตัวตอนนี้เหลือสัญญากับทางเบรนท์ฟอร์ดถึงช่วงกลางเดือนปี 2024 โดยเจ้าตัวนั้นย้ายมาอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดในช่วงปี 2019 ก่อนที่จะพาทีมเลื่อนชั้น จากนั้นก็เป็นกำลังหลักในการกับทีมชาติสเปน และก็เคยเบียดดาบิด เด เคอาต้องตกไปอยู่ที่ม้านั่งสำรองมาแล้ว ถือว่าคนนี้เหมาะสมแล้วนะครับที่แมนยูควรจะปิดดีลในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้แทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย เพราะเล่นในพรีเมียร์ลีกกันอยู่แล้วในครั้งนี้ นี่ก็เป็น3มือโกนนายทวารนะฮะที่ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่แมนยูจะสอยเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง ที่นะครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ